นี่แหละครับจับตาดูให้ดีแต่ละคณะ ทีเด็ดเริ่มจะออกมาแล้ว
ครับเมื่อ เหยียบหัวตัวสาม
โอ้โห
เที่ยวนี้ล่นลงมาเหยียบหัวตัวสอง นะฮะ ครับสิทธิ์หลวงขาวห้าอันเหยียบหัวสองตัวชูหนึ่ง
โอ้โห เสียงตะวันนะครับ
โอ้ อ่า แต่ละไม้แต่ละท่านี่เขาจะแสดงไม่เหมือนกัน
ใช่
นะครับสิงโตแต่ละคณะเนี่ย
นี่ครับ
ฮะพอแสดงท่าแรกผ่านไปแล้วเนี่ยท่าที่สองจะไม่เหมือนโอ้โหตกเสียบยาวๆ
โอ้ นี่ครับ
นะครับ
โอ้โห
นี่แหละฮะเสียบยาว
ขอเสียงตบมือตัวสองเลยครับแม่
ครับศิษย์หลวงพ่อขาวนะฮะนี่เลย
แม่ ไม่รู้คอทำด้วยอะไร
ครับฮะโดย